เอาเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไป
ลุย
แค่ไปล่อมา
เฮ้ยมีอันนี้เปล่ายาอะไรวะ
สอบแล้วทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ไหนวะ
ยาอะไร
ยาเอ็กอีอ่ะ
ฮะ
หมดแล้วอ่ะ
ยาอะไร
เอ็กเซอร์
ไออีเล็กเซอร์ มีมี เดี๋ยวเดินมาที่กูนี่ ทางนั้นไม่ใช่ทางไปนะ ทางไปอยู่ในตึก ไอเทพขึ้นมาด้วย
อ้าวฝนตกอีก
มืดเลย
ไหนวะไปทางไหน
แล้วมึงลงไปก็ไม่ขึ้นมาไอ้ตู่กูบอกให้ขึ้นมาด้วยไกด์ตีกล่องนี้หน่อย เนี่ยทางไปเข้าไปในนี้ นี่แต่เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนมอนทางนี้มี มึงเคลียร์ข้างล่างไหม
ไหนไหน หมดไปแล้วข้างล่างอ่ะ
อ่าอ่า ตรงนี้มีตัวหนึ่งมั้ง อย่าลงไปนะเดินเดินไปเลย เดินไปเลยอย่าให้ตกลงไปนะถ้าตกลงไปลึกมากนะ
อืม
ไปไปไปทางนู้น
เดินไปทางไหน
แสดงทางแสดงว่ามอนไม่มีละ มึงเอาไอ้นี่หรือยัง
ก็บอกว่าเคลียร์ไปแล้ว
ฮะ
บอกเคลียร์ไปแล้วเมื่อกี้นี้
อืมอืมไม่ใช่ของกูไม่ได้พูดถึงมอน
เข้านี่ใช่ไหม
ว่ามอนมอนมึงเคลียร์แล้ว
ของไม่รู้
นี่ นี่
ก็ว่ามันมันมืดเลยฮะหรือเปิดไฟนี่
<laughs> เออว่ะลืม
อ้าว
ไปเทพลงไปลุยเลย
ตัวอะไรวะ ไหนไกด์อยู่ไหนไกด์
อยู่นี่ กูอยู่นี่
ไกด์ ทางไหนทางไหน
ทางนั้นแหละ
นั่นไงในนั้นแหละ
ทางไหนวะทางไหนทางไหน
<laughs>
ไม่ใช่ก็มันเป็นทริคมอนเราเราต้องยิงจากมอนไงไกด์มึงก็ทำตามได้
อ๋อโอเคโอเค
เออ มึงมาหัวเราะไอสัตว์เดี๋ยวมันก็รู้ไอ้เดี๋ยวมันก็ขิดใจอีก ออกไม่ได้อีกมึง
ติด
ตัวอยู่ไหนวะตัวอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
มึงอะ
หรือหรือรถหรือรถ
ทางไหนทางไหนทางไหน
เดี๋ยวรอไกด์ก่อน ถ้ากูจำไม่ผิดมันต้องไอ้นี่นะ
โยนโยนยางมาดิ
มันเจาะโยนเลยนะ elixir ใช่ไหม
เออ
เหลือสามขวดเองมึงเอาไปหมดเลยก็ได้ เพราะกูเลเวลสูงละ
ไปยังไงวะ
ได้ยัง
อ่ะ
วันนี้ล็อก มันเก็บของแล้ว
นี่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ ลอยไกด์ไปไอ้ลอยเทพไปก่อน ใช่ใช่เดินเข้าไปเลย
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึงกินยาก่อน
<laughs> อ้าวแล้วไม่เอาไม่เปิดประตูช่วยเหรอ
กูเป็นห่วงนะเว้ย เฮ้ย เคลียร์หน่อย เฮ้ย ไอ้อันนี้ไอ้ไกด์ไม่ใช่กู
อะไรเหรอ
ไม่ใช่กู
<laughs> กูยิงกูยิง
อันนี้ไอ้ไกด์ยิง หลังหมด ไกด์ต้องเจาะอันนี้ป่ะ เจาะไกด์
โอ้ยโอ้ย อันนี้
เจาะอันนี้
แล้วแล้วห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม
นี่นี่นี่มึงอะมาเจาะนี่ไกด์
เปล่าเปล่าเปล่าห้องนี้ไม่มีไม่ไม่มีอะไรรื้อใช่ไหม
นี่ เดี๋ยวค่อยรื้อ เดี๋ยวค่อยรื้อ เจาะก่อน เอามอนออกก่อน
กูรื้อละ กูรื้อละ ครับ
เดี๋ยวมาเว้ยเล่นไปก่อน
อืม ไม่มีไกด์ ไม่ ไม่ใช่ไม่มีหรอก ไอ้เหี้ยเทพยิงทิ้งหมดแล้ว
อืม เอาหมอนออกใช่ไหม ยิงสวิตช์ อ้าว บอยข้างหลัง
นะ มีข้างหลังด้วย
ไม่ใช่เมื่อกี้มันวิ่งมา
ไม่อะแล้วแล้ว แล้วอันนั้น แล้วอันนั้นเคลียร์ยัง
ยังเหลือยิงอีกหน่อย
อ้าว กูก็นึกว่ามึงเคลียร์แล้วก็เกาะเจาะของเลยไอ้บ้า กูก็เลยมาเคลียร์ทางอื่น
ยิงเลย
ทำไมมันวิ่งวะ
เออฝนตกนะ บอยข้างหลังเต็มเลย
อ้าวแล้ว เออ ทำไมมันมา
เอาไปเปิดสวิตช์พอดีละมั้งแล้วตัวแหกปากอยู่ไว้ข้างนอก อีกตัวอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
เนี่ยคาน
ไอ้ไกด์ไปเก็บของก่อนเลย
โอเค
เดี๋ยวกูไปดูตัวแหกปากก่อนนะ ย้อนกลับทางเก่าก่อน
โอเค
ไม่งั้นมันน่ารำคาญ
ซ่อมปืน
รอยเทพด้วยเรื่องของเรื่อง มีมันก็สนุกดี
<laughs>
หนึ่ง แม่งรอบๆทั้งนั้นเลย หมดยัง หมดแล้ว
โอเค
แม่งลง
ทางไหนห้องนี้ใช่ไหม
หืม
ห้องที่ห้องที่มีซอมบี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกไม่ถูกเหมือนกันกูต้องเห็น
ตรงข้ามกับห้องไอ้เทพอะที่มันยืนอยู่
ทำไมได้ยินเสียงมอนวะ
ได้เออได้ยินเสียงมันตีอยู่ตุกตักตุกตัก
ปิดประตูไว้ก่อนทั้งนั้น
เออปิดตูด้วยเข้ามา ปิดละไป
ไป
ปิดตูด้วย อืมปิดละไป อันนี้ปิดได้ปะไม่มี ทางข้างบนต่อ
อืมยังไม่ได้รื้อเลย ค้างเลยรื้อ
อันนี้ล็อกว่ะ
ฮะ
ประตูนี้ล็อกว่ะ
เข้าทางหน้าต่างเข้าทางหน้าต่าง
อ๋อ ซอมตีอยู่ ทางนี้ป่ะ
ทางนู้นทางนู้น อันนี้มีของ
มีแค่กระสุนปืน ป่ะทางนู้นต่อ
งั้นอันนี้ทางไปอะดิ อันนู้นทางของใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ของ
เยี่ยม
อ้าว หล่นไปใช่ไหม
ซ้ายที ยิงได้ลงมาใช่กูตกลงมาเอง ไม่งั้น
มันลงไปแล้ว
มีอีกมีอีก ค่อยๆไล่ลงมานะระวังหน่อย
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูเคลียร์ข้างในนี้ก่อน ทางไปอยู่ทางนู้น ค่อยๆไล่ลงมา ทางไปมันอยู่ทางข้างล่างนี่แหละแต่กูสักจะตก
กำลังไล่ลงไปอยู่
โดนเลเวลหกไม่ให้เทพหรอก
<laughs> แล้วก็ลงบันไดนี้ แล้วก็เดินวนนี้ นี้ล็อก
เยอะแยะมันทำไมไม่วิ่งมาวะ
อ่ะกูอยู่นี่ละ
มัน spawn แล้วอ่ะกูยิง spawn แล้วทำไมมันไม่วิ่งมาวะ
ไม่หรอก
จะบอกก็ไปหาไอ้เทพ
ไม่หรอมั้ง เลือดไม่เลือด เลือดลดป่าวะ ไม่ลดนะ
อ๋อมันหาทางไปไม่ถูก วิ่งมา
ไหนวะ ข้างบนเหรอ
เอ่อข้างล่างก็ข้างบนข้างบนใช่ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ wave นี้ก่อนแล้วไกด์ไปรับมันหน่อย
โอเค โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปรับมันเองก็ได้มึง มึง มึงเคลียร์ของไป แต่เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ wave นี้ก่อนแม่งอย่างเยอะเลย
อ้าวในห้องน้ำประตูนี้ล็อกเหรอเนี่ย
ใช่เคลียร์ของก่อนเดี๋ยวกูไปรับไอ้เทพก่อน
โอเค
เทพมึงเดินออกมาเจอห้องจรวดป่ะ
จรวดคืออะไร
เดินออกเดินออกมาเดินออกมา
ห้องที่ที่ปิดประตูอยู่ เดินตรงข้ามห้องนั้นอ่ะ ที่ปิดประตูอยู่อ่ะ เห็นปะ
เออแล้วไปไหนต่อ
ขึ้น อยู่ไหนแล้วอ่ะเห็นกูยัง
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่าง
มันก็ไม่เห็นมีทางขึ้นนี่หว่า
มันต้องเข้า เข้าไอ้นี่ เข้าตรงไอ้อะไรวะทางกระจกอะ ทางหน้าต่างก็เดินเดินออกมามันถึงจะเจอ
อ๋อเดินตามทางแล้วมันจะเป็นประตูเหล็กล็อกอยู่ แล้วหันหน้าไปทางซ้ายจะมี
ดูก่อนขึ้นไปได้ป่าวะ
ต่อต่อกล่องขึ้นไปเลย
เออขึ้นได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังขึ้นไปรับ
ประตูเหล็กล็อกอยู่แล้วไปไงต่อ
ด้านซ้ายมีกระจกที่มันแตกใช่ไหม
เออ มันเป็นกระจก
ด้านซ้าย
อ่ากระโดดกระโดดกระโดดเข้ามาเลยกระโดดเข้ามาในกระจกอะ แล้วจะกลายเป็นห้องห้องจรวด
เข้าไม่ได้อ่ะ
มาอีกทางหนึ่งมึงเดินอ้อมสิ กูก็บอกว่ามันเป็นกระจก
เดินอ้อมแล้ว
ไม่เห็นป่ะมันเป็นกระโดดอ่ะ
เข้ามาแล้ว
เออ
แล้วไปไหนต่อ
เดี๋ยวกำลังวิ่งไปรับ เออมา
นี่เหรอ
เออ โดดลงล่างเลย
ฮะ
โดดลงข้างล่างเลย
ลงน้ำเนี่ยนะ
นี่ทางนี้ มึงจะลงน้ำทำไม เว้ย
<laughs>
ไอ้ตูด ทีอย่างนี้กลัว ทีวิ่งใส่ซอมบี้วิ่งได้ ตูดหมึก ไกด์มันยิงคนอยู่ข้างหน้าว่ะไกด์
อ้าวมาถึงแล้วเหรอ
เออ แทบมานี่ก่อน เปลี่ยนโดรนมึงก่อน
เปลี่ยนโดน
เอ่อบอยมันได้โดนเวลหกมา
มึงใช้โดรนเวลหกไม่ใช่เหรอ
สี่นี่เหรอ
ไม่ มึงจะเอาโดรนเวลหกไม่ใช่เหรอ
เอออืม
เออ
ไปอีกทางนึงกูมาเคลียร์ของ
นี่เหรอ อ่ะไปทางไหนอ่ะ
กระโดดไม่นั่นอยู่ห้องน้ำนั่นน่ะ ที่ไอ้ไกด์นั่น
นี่ตามมานี่
อันนี้ก็มีมอนมั้งถ้ากูจำไม่ผิด ลองลงไปก่อน
ไปไหนต่อ
ลอยบอยก่อน
เคลียร์ของอยู่
จากนั้นต่อตรงไปก่อน เนี่ยคือขึ้นบันไดไปเลย
ไกด์ทางนี้มีทางไปว่ะ กลับมาก่อน
ตรงไหนไอ้ ไอ้ช่องที่ เป็นห้องอะไรนะ
ใช่ใช่
กำแพงพังใช่ไหม
เออ
ที่เดินตามท่อใช่ไหม
เออ หรือว่า
ตอนนี้กูเจาะไปแล้วแต่แต่ว่ายังไม่ได้เดินเข้าไปดู
ใช่ มันมีสวิตช์ด้วย
กำลังหาทางกลับไปอยู่
นี่นี่กูอยู่นี่
เจอละ
มามา
เออ ดูมาละ
เทพมา ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
My senses have picked up something.
กระโดด ไปสิ เดิน นี่ทางนี้ทางนี้ เอานะ โอเคกลับทางเดิน
ห้องล็อกนี่ไหมเหรอ
ใช่ทางออก
แล้วบันไดเนี่ย
จะลองไปไหม แต่เดี๋ยวไม่มันจะหลงหรือเปล่า เออไม่เป็นไรมอนสปอนละเดี๋ยวค่อยไปจี้อีกที
ไม่ใช่สปอน มันไม่ขึ้นจุดอะ
อืมแสดงว่ามาเก็บของเฉย
ทางตัน โอเค ทางตันไม่มีแล้วไป
ๆไป งั้นกลับ
กลับ กลับ กลับทางไหน ทางนี้ป่ะไอ้ที่เป็นท่อ
นี้ ใช่ใช่ใช่
กูออกมาละ
ไปทางไปอยู่ทางไปอยู่ทางห้องน้ำนั่นแหละ
ทางนี้
มึงเคลียร์ของหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว หมดแล้ว
ลูกพี่เวลาจะหยุดก็มึงไปหยุดอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่หน้าประตูไอ้ตูดมึก
ยิงขา ยิงขา
ไกด์ถอยมาเดินแล้วมันเดินละ
<laughs> กูรู้นะ มึงทำอะไรอยู่
กู จะหวดด้วย rocket launcher
ห้องนั้นเลยแล้ว มาเข้ามาทางลิฟต์นี่
ปอนละ
กูอยู่ข้างบนเนี่ย แต่ว่าไม่ได้กูอยู่ตรงช่องนี้อยู่
โอ้ยโดดไม่ขึ้น
ตอนนี้ล็อก อ๋อ นี่ไงมันอยู่ในช่องนั้น หรือช่องกำแพงนู่น
ใช่ข้างบนก็มีมีไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ช่องกำแพงด้านซ้าย ยิงก่อนนะ
ยิงก่อนยิงก่อนเลยข้างบนมันมีอีกชั้นหนึ่ง
อ้าว อีกตัวไปไหนแล้ว
อยู่ที่ครูป่ะไม่ใช่
ไม่ กูยิงตายแล้ว
อืมอืมอืม
ไปทางไหนวะ
อันนี้มาเก็บของเฉย
เอ่อ มัน อันนี้มันมีทางไปต่อวะ น่าจะเป็นทางไปต่อตรงนี้ละมั้ง
ๆอืมใช่ใช่ก็ตรงนั้นไงทางมึงนั่นแหละ
มันมีไฟอยู่ อ๋อ แล้วข้างบนมาเก็บของเฉยๆใช่ไหม
ใช่เก็บของเฉย
ไป งั้นไปทางนี้ต่อ เท่มายัง ยัง มาละ
ๆมาแล้วมาแล้ว
ไปทางนี้ต่อ
มันโดดแล้ว
เสียงซอมบี้ข้างนอก
ไปจอหน่อย
แป๊บหนึ่ง
อ้าวทำไมต้องเจาะอ่ะ
มันบั๊ก
มันไม่มีสวิตช์กดเหรอ
ผมเข้าใจคำว่ามันบั๊กไหม เขาก็เลยลงว่าให้ให้เจาะที่สวิตช์ได้เลย
อีกตัวอ๋อตายแล้ว
เทพตรงหน้าไอ้เทพอะ เนี่ยรู้จักปิดประตู
Incoming enemy. Prepare for conflict.
แต่ว่ามาจากข้างบนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างล่าง
น้ำ
ข้างล่างข้างล่าง
น้ำน้ำ
เนี่ยไม่ใช่อยู่ใต้ใต้นั่นแหละลง ลงไปในท่ออะ
มันต้องรอมันขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
ลงก็ได้มั้ง
ยิงปืนในน้ำไม่ได้
เออยิงปืนในน้ำไม่ได้ อ่ะเทพมาปิดประตูก่อน
เทพระวังเฮ้ย รู้แบบแม่งวิ่ง
อีกตัวเลยนะ ตายแล้วโอเค กูรื้อของก่อน
ห้องน้ำรื้อแล้ว
กำลังรื้อตรงโต๊ะสนุก โต๊ะสนุกรื้อแล้ว
อ้าว มันหลุดเหรอ
อืม
ทำเพื่อ
Got a bad feeling about this.
มันกดหรือ friendly fire ไว้
ไอ้ Discord น่าจะหลุด
สมควรหลุด แล้วแม่งมาวางระเบิดใส่กูเว้ย
โอ้อยู่ห้องนู้นอะเต็มเลยนะ แค่ถอยมา
มันไม่ได้ยิน
อ๋อเออว่ะลืมไป หมดเลย ยิงทั้งหมด เดี๋ยวรื้อของห้องนี้ก่อนแล้วกัน
ไม่เป็นไรปล่อยมันไป
ห้องน้ำรื้อแล้วเนาะ
ห้องสุดท้ายยังวะกูจำไม่ผิด ห้องนี้ไม่มีอะไรให้รื้อเลย
อืม นู่น ตายไหม
ตาย
อีกตัวหนึ่ง
แต่ว่ากล่องพัน
อ้าว มันคานอยู่
ไอเวน อ๋อ ใกล้แล้ว
จะสุดแล้วนี่ ไอเทพอยู่ไหนนะ
วิ่งไปเรื่อยอะ
เอาเทพอยู่นี่
มันไม่ได้ยินเรา
ขึ้นมาขึ้นมา เออ ลืมไปว่ะ
มายัง
พิมพ์ไหมว่ามันหลุด พิมพ์ไหมว่ามันหลุด วิทหลุด
น่าจะรู้มั้ง มันตั้งใจหรือเปล่า
My senses have picked up something.
ถอยมาถอยมา
รู้มาก
เหลืออีกตัวหนึ่ง อ้าว เทพโดนตบ เนี่ยเข้ามาละ กูรู้ว่าใครรู้แล้วว่าใครเปิด <laughs>
<laughs>
อยู่ๆก็สายตัดคืออะไรวะ
ไม่รู้ อ้าวไม่รอเลยบอย
ไม่ได้ตั้งใจรอ มันเดินไปปุ๊บแล้วแม่งกองอยู่พอดีเลย มาช่วยกูด้วย เดินไปแล้วแม่งก็สปอนพอดีเลย มันกองอยู่ตรงเนี้ยไกด์
อือหือ
อ่ะ ทีเนี้ยมึงต้องเจาะละข้างใน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเจาะห้องนี้
รู้แล้วรู้แล้วแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้เหรอ
ให้มันมันตีอยู่ให้มันตีออกมา
ลองตีใช่ก็บอกแล้วว่าบาส
หรือรอให้มันตีออกมา
เจาะเถอะ เทพมันทำใจไม่ได้หรอก
<laughs>
ไม่ใช่ จะได้ไปทำ quest อื่นด้วย
ใครเหยียบระเบิดวะนะ
ข้างนอก
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วใจเย็นใจเย็น
ของ ของ ว่ามาใจใจมันไม่เย็นก็ได้ แต่กูห่วงของ
Incoming enemies, prepare for conflict.
เออมึงอยากจะยิงอะไรเรื่องมึงเลย
เดี๋ยวของพังใช่ไหม
มึงมันเที่ยวได้ แต่ของของ ของไว้ก่อน ไปมันไปเคลียร์ข้างนอกไอ้ตัวแหกปากอะได้ยินเสียงว่าจะตุ้มตั้มตุ้มตามอยู่ข้างนอกเนี่ย
อุ้ย
ข้างนอกไงมอนข้างนอกไง
มาจากไหนวะ
มันโดดลงจากไอ้รูแล้ววิ่งขึ้นมา
อ๋อ
เมื่อกี้กูว่าโดนตีสองหน
อ๋อ ไป
เสร็จละ
ขายเสร็จยังโอเค โอเคงั้นไปขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูรอดัก
กระสุนหมด
ขึ้นไปยัง
มาเอานี่ เยอะแยะอยู่
กระสุนยาวนะ
ฮะ
เอ่อ ไปส่ง quest หรือว่าจะกลับบ้านเอ้ยหรือว่าจะไปทำ
ไปต่อดิ
quest ต่อ โอเคงั้นตั้งพิกัดก่อน
แล้วมึงบอกกระสุนหมด แต่มึงไปยิงกระสุนเล่นตูด
สี่กิโลอ๋ออยู่ทางนู่น